i right. วันนี้น้องลิซ่ามาในชุดสีดํากางเกงยีน์หน้ากากสีดําผมสั้นหน้าม้าสีตาลเหลือบทองเชื่อว่าคนที่กรีดนะฮะน่าจะเป็นสาวๆไม่แพ้นุ่มๆเลยล่ะเห็นสาวๆหลายคนบอกว่าอยากได้น้องลิซ่าเป็นแฟนตัวจริงในชีวิตจริงมากๆชุดของเธอนั้นเข้ากับธีมสีดําของรุ่นพี่3คนที่บินไปฝรั่งเศสก,ก่อนหน้านี้แล้วเพื่อไปเป็นตัวแทนให้กับแบรนด์หรูแต่ละแบรนด์นั่นเองในขณะที่ผมดูการถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube นั้นมีคนจากทั่วโลกดูมากกว่า5 0,000คนด้วยกันครับเพื่อดูการมาเยือนสนามบินอินนนชอนอออขงงงเธออีกครั้ึ แฟนคลับทั่วโลกเลยหายคิดถึงนั่นเองเพราะเราก็ไม่ได้มีโอกาสเห็นน้องลิซ่าเดินทางไปต่างประเทศนั้นมากๆแล้วส่วนเลขทะเบียนรถที่เธอมาในวันนี้นะฮะลงท้ายด้วย64เธอพกกระเป๋ามากมายหลายใบเหลือเกินแฟนคลับหลายคนแซวว่าเธออาจจะพกลูกๆทั้ง6ของเธอไปด้วยไม่ว่าจะเป็นลีโอลูก้าเลิฟน้องแมวน้องหมาทั้งหลายสื่อเกาหลีเขาตื่นเต้นจริงนะครับงานนี้จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนดูถูกโดนเมินโดนเหยียดสู่ดาวที่สื่อเกาหลีต้องมานอนรอที่สนามบินทีเดียวนอนรอตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อย่างตัวอย่างนี้เลยนะครับเขาบอกว่าไม่มีใครอยากร่วมงานกับ Lisa ลิซ่าหรอกไวจีต้องจ้างคนมาให้คอแลบกับเธอเท่านั้นไม่มีใครสนใจอยากร่วมงานกับนักเต้นหรอกแล้วเป็นไงครับตอนนี้มาวานสดๆร้อนๆ s o l m s n a k Osuna Lisa Megan สี่คนร่วมทีมอเวนเจอร์เตรียมตัวปังไม่แพ้เพลงทาก,กิ้ตก,กิเลยทีเดียวงานนี้อยากให้มีร้องภาษาท้องถิ่นเหลือเกินเพราะในเพลงาาทากิ้ตกิเนี่ยเซเลน่าโกเมสก็ได้มีโอกาสร้องภาษาสเปนด้วยถ้าได้ร้องภาษาไทายโลกค,คงแตกเลยทีเดียวครับกับน้องลิซ่าแบล็คพิง น,นี้สิ่งที่หลายคนจับตามองเนี่ยคือคราวนี้เธอจะไปฝรั่งเศสเพื่อทํากิจกรรมอะไรบ้างที่แน่ๆก็น่าจะเป็นการถ่าย MV กับ DJ s n a k นแน่นอนแล้วระหว่างที่ DJ s n a k นกํำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ก็มีการตะโกนว่าลาริซาด้วยนะครับงานนี้ถ้าพี่แกแกงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละส่วนอีกอันที่ลือกันหนาหูเหลือเกินว่าน้องลิซาเนี่ยอาจจะไปเป็นแขกรับเชิญให้กับแบรนด์มิวมิว เพราะว่ามิวมิวมีจัดงานในวันที่5รวมถึงก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่น้องลิซ่ามีโอกาสได้ใส่แบรนด์มิวมิวเพื่อโปรโมทสินค้าแบรนด์นี้นั่นเองโดยที่เธอไม่จําเป็นต้องเสียเงินแต่อย่างใดนะครับพวกเขาต้องจ่ายเงินให้เธอเพื่อขึ้นไปโปรโมตบนเวทีต่างๆแต่ก็ยางจะคาดเดาเลอเกินครับเพราะวันนี้เธอก็ใส่เซรีนมาทั้งชุดเลยหัวโจลด้ามาดูความเห็นที่มีต่อแฟชั่นสนามบินครั้งนี้ของน้องลิซ่ากันดีกว่าครับออกจากหอคอยทั้งทีคนคุ้มกันเยอะมากที่ปารีสไม่รู้จะขนาดไหนนะคิดว่าคราาาาววนี้้ถถไไปึงงกกดคม่่่ต แน่ๆสงสัยรถจะวิ่งตามกันเป็นแถวเลยดึงหน้ากากลงมาแล้วน่ารักมากๆดาเมจรุนแรงเหลือเกินเดินทางปลอดภัยนะคะไม่ว่างานอะไรก็ขอให้ปังๆแล้วกันหลักลิซ่ามากๆไปปารีสครั้งนี้คาดหวังว่าตาลิซจะสนุกและมีความสุขกับงานนะคะ ในวันนี้ลิซ่าน่ารักมากอย่างกับบาร์บี้เลยดูน้องแฮปปี้มากๆพวกเราเห็นแบบนี้ก็มีความสุขแล้วทําอะไรก็น่าเอ็นดูไปหมดดีใจนะที่เกาหลีรักน้องมากขนาดนี้เหมือนจะกินกินเข้าไปแล้วดูลูกสาวมองกล้องสิแบบนี้นะักข่าวจะไหวเหรอใครๆก็หลงรักเธอไปหมดรอโมเมนต์ที่สนามบินแบบนี้มานานเหลือเกินทั้งลําขึ้นได้คนเดียวนะพอลิซ่าแบกความน่ารักไว้หมดแล้วลิซ่าใส่สูตรโกงหรือเปล่าเห็นแค่ตาก็สวยมากๆแล้วใส่เซดรินตั้งแต่หัวจะลดเท้าเลยนะและจะไม่ให้คิดได้ไงว่ามีตารางงานกับแบรนด์นี้สงสัย นะเจอผู้บริหารอย่างพ่อเอดีหรือเปล่าดิซ่าน่ารักมากเลยคนเบียดลุมขนาดไหนน้องก็โบกมือทักทายเล่นกับแฟนๆเล่นกับตากล้องตลอดยิ้มสดใสให้ตลอดโค้งคำนับขอบคุณด้วย เป็นคนที่มีพลังบวกเยอะแบบมหาศาลใครพบเจอลิซ่าก็ต่างสดชื่นสดใสไปในวันนั้นเลยในที่สุดก็ได้ออกจากห้องแล้วได้ไปปารีสแล้วคราวนี้ก็เอาให้สุดเลยนะคะจะแซบหรือสดใสก็ไปให้สุดเลยเอาให้สมกับที่โดนกักกันมานานลิซ่านี่น่ารักจริงๆตัวเล็กนิดเดียวดุ๊กดิ๊กไปมาตลอดขอให้มีความสุขนะในการบินไปต่างประเทศครั้งนี้แล้วก็เดินทางปลอดภัยด้วยนี่ก็เป็นความเห็นเล็กๆน้อยๆของชาวเน็ตนะครับที่ยินดีมากๆที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ออกจากเกาหลีสักที เป็นปีเลยเนาะกับสถานการณ์ต่างๆทั่วโลกที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่วันนี้ก็มีเรื่องราวมาให้พวกเราได้สดใสอีกแล้วครับยังไงก็เฝ้ารอนะฮะว่าน้องลิซ่าจะไปทําอะไรที่ปารีสบ้างเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ก็ติดตามให้หน่อยครับ